จังหวะในการแปรงฟันของเราเนี่ยมันจะแทบจะเหมือนเดิมทุกครั้งเลย แล้วก็เราเองจะไม่ได้มานั่งคิดเรื่องของ mechanic การแปรงฟันถูกไหมครับว่าเราต้องปัดขึ้นหรือปัดลงหรือยังไง สวัสดีครับเพื่อนนักกอล์ฟนี่คือ Coming to a Pro Podcast episode ที่ 180 นะครับ ก็กลับมาพบกับผมเช่นเคยปรีดีลาติ นักกอล์ฟสมัครเล่นที่มีความหลงใหลในการศึกษาเกมกอล์ฟด้วยตัวเอง วันนี้นะครับอยากจะชวนเพื่อนๆพูดคุยในเรื่องของการสร้าง Pre-shot routine ยังไงให้ประสบความสำเร็จนะครับ Building a successful Pre-shot routine คำถามแรกเลยนะครับ ทำไมเราต้องมี Pre-shot routine ด้วย กีฬากอล์ฟเนี่ยเป็นกีฬาที่ใช้เวลาในสนามเยอะมากกีฬาหนึ่งอาจจะเรียกว่าเยอะมากที่สุดเลยก็ได้ถูกไหมครับ เราใช้เวลากันประมาณ 4-5 ชั่วโมงในการออกรอบ 18 หลุมครั้งหนึ่ง แล้วก็จะใช้เวลาในการคิด ใช้เวลาในการจดลูก แล้วก็ตีช็อตช็อตนั้นออกไปเนี่ยประมาณ 40 วินาที จะสังเกตเห็นว่าใช้เวลาน้อยมากเลย มันหมายความว่าช่วงเวลาว่างอื่นๆ ช่วงเวลาที่เราเดิน ช่วงเวลาที่เราวางแผนไปหาแต่ละช็อตนะครับ จะเป็นช่วงเวลาที่เราสามารถมีความคิดต่างๆ เข้ามาในสมองของเราได้เยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นความคิดเรื่องช็อตที่ผ่านมาที่ตีไม่ดี ช็อตที่เราตีตกน้ำช็อตที่เราตี OB หรือว่าอาจจะคิดเรื่องวงสวิง mechanic ของเรา และแน่นอนว่าความคิดพวกนี้ครับเวลาที่เราใส่มากจนเกินไปเนี่ยมันจะไปบล็อกทำให้เราเอง ไม่สามารถสร้างผลงานที่ดี หรือว่าดึงศักยภาพของเราในวันวันนั้นออกมาได้ ก็เลยเป็นที่มาครับว่าเราเองควรจะต้องมี pre-shot routine ที่ดีนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไม ปัญหาที่เจอส่วนใหญ่เลย นอกจากที่เรามีเวลาคิดเยอะมากๆแล้วในช่วงเวลาที่เราเดินไปหาแต่ละช็อต ในช่วงที่เราจดลูกกำลังจะตีเนี่ยเราจะมีความคิดเข้ามาเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง swing mechanic เรื่องกังวลว่าผลงานที่ออกไปจะเป็นยังไง กังวลกับสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้น แน่นอนว่าเวลาที่เราจดลูกแล้วเรากำลังจะเล่น เราไม่ได้โฟกัสกับสิ่งที่เรากำลังจะทำเรายังไม่ได้ตัดสินใจเรายังลังเลอยู่ มันส่งผลให้เราเล่นกอล์ฟได้ไม่ค่อยดีถูกไหมครับ ผมคิดว่าหลายๆ คนคงเคยเจอประสบการณ์นี้ ในทางกลับกันถ้าเราลองคิดย้อนกลับในวันที่เราเล่นกอล์ฟได้ดีสร้างช็อตที่ดีออกมาได้ เราจะสังเกตเห็นเลยว่าเราจะไม่ค่อยคิดมาก มันจะมีเขาจะเรียกว่าสมองของเรามันจะไหลลื่นนะครับ อยู่ในช่วงที่เรียกว่า in the zone ที่เราเคยได้ยินกัน ซึ่งการที่เราไม่คิดมากแบบไหลลื่น in the zone อะไรพวกนี้เป็นสิ่งที่นักกอล์ฟเองเนี่ยอยากได้ ซึ่งก็เป็นที่มาครับว่าทำยังไงล่ะ เราถึงจะเข้าสู่ใน state ที่เรียกว่า in the zone ได้คำตอบก็คือว่าเราจะต้องหาให้เจอครับว่า pre-shot routine ที่ดีที่ทำให้เราอยู่ในสภาวะไม่ต้องคิดมากอยู่ในสภาวะที่สมองไหลลื่นเนี่ยเป็นยังไง แล้ว pre-shot routine หน้าตาที่ดีเป็นยังไงครับ pre-shot routine เนี่ยเป็นสิ่งที่แต่ละคนจะมีไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะต้องค้นหาให้เจอให้ได้นะครับ ในหนังสือ The Four Foundation of Golf นะครับเขาเขียนไว้น่าสนใจเหมือนกัน ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่นักกอล์ฟเองควรจะต้องเอาไปปรับใช้แล้วลองไปจูนหาดูนะครับ เขาบอกว่าเวลามีนักกอล์ฟมาปรึกษาเขาเรื่อง mental game เรื่องการคิดการวางแผน ส่วนใหญ่แล้ว คำตอบของเขาจะเป็นคำตอบเดียวเลยนะครับ ซึ่งเป็นคำตอบที่ให้กับนักกอล์ฟทุกคนเพื่อให้เขาไปค้นหากันเอง Commit to going through your routine before each shot. Pick a smart target. Execute and accept the result. Then move on to the next shot and do it all over again. อ่านแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ แต่ว่าฟังดูง่าย แต่ทำค่อนข้างยากมากเวลาที่เราอยู่ในสนาม เราเนี่ยควรจะต้อง commit นะครับว่า routine ที่เราจะใช้ในการเล่นแต่ละช็อตจะต้องเป็นยังไง บางคนอาจจะคิดเรื่องอะไรเรื่องนึงนะครับ บางคนอาจจะให้ความสำคัญกับเรื่องหน้าไม้ การยกไม้อะไรพวกนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราเองจะต้องเลือก smart target หรือว่าเลือกเป้าหมายในการเล่นให้เหมาะสมกับหลุมนั้นๆ ได้มากขึ้น เป็นเหมือนเรื่องการวางแผนเข้ามาแล้วนะครับ พอเราเลือก smart target ได้ถูกต้องแล้วเนี่ย เราเองจะต้องมีการ execute นะครับ execute ก็คือว่าทำในสิ่งที่เรา commit แล้วก็ตีมันออกไปนะครับ นอกจากนั้นยังไม่พอ อันนี้ผมชอบมากเลยอันสุดท้ายเขาบอกว่าเราต้อง accept the result ด้วย ก็คือว่านอกจากที่เราจะวางแผน execute อะไรไปหมดแล้ว สุดท้ายแล้วเนี่ยหนึ่งใน routine สำคัญของเราคือเราต้องยอมรับในผลที่มันเกิดขึ้นมา หลายๆ คนจะงงนะครับว่าจริงๆ เราก็พยายามทำ routine ที่แบบดีที่สุดแล้ว แต่ลืมไปว่าการที่เรามี routine ที่ดีเนี่ยมันไม่ได้การันตีเรื่องของผลงาน เพราะฉะนั้นหนึ่งในเคล็ดลับที่ควรจะต้องเอาไปปรับใช้นะครับ ก็คือว่าเราต้องหัดยอมรับผลงานที่มันออกมาด้วยนะครับ ไม่ได้หมายความว่าทำ routine ที่ดีแล้ว ผลงานจะดีเสมอไป 100%ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องฝึกเหมือนกัน ผมคิดว่ายากเหมือนกันการ accept the result หลายๆ คนนะครับที่คาดหวังสูงนะครับ แล้วผลออกมาไม่ดี มันจะทำให้เราอารมณ์เสีย แล้วก็ทำให้หลุมต่อไปพังไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเรายังไม่สามารถมี skill ในการที่ยอมรับผลงานได้นั่นเอง ประโยคสุดท้ายเขาบอกว่า then move on to the next shot and do it all over again อันนี้ก็เจ๋งเหมือนกันครับ หลังจากที่ยอมรับผลงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องทำต่อไปคือว่า move on ครับ เดินหน้าต่อไปแล้วก็ทำมันใหม่อีกรอบหนึ่งทำไปเรื่อยๆ do it all over again จนจบ 18 หลุม ก็เป็นคำแนะนำที่เจ๋งมากๆ อย่างที่บอกไปง่าย แต่ว่าค่อนข้างยากเหมือนกัน จริงๆ แล้วผมคิดว่านักกอล์ฟหลายๆ คนคงเคยเห็นในทีวี เห็นนักกอล์ฟระดับ pro นะครับทำกันมาแล้ว เราจะสังเกตได้เลยว่านักกอล์ฟที่เล่นกอล์ฟเก่งๆ หรือว่าเพื่อนเราเองใครที่เล่นกอล์ฟเก่งๆเนี่ยเขาจะมี routine ที่ดูเหมือนกับว่าเป็นภาพซ้ำฉายไปฉายมาทำเหมือนเดิม จังหวะเขาจะเหมือนเดิมเลยนะครับ นั่นหมายความว่าเขาเนี่ยอยู่ในสภาวะสมองที่เรียกว่าเป็น reactive state นะครับ ในหนังสือเล่มนี้เขาใช้คำว่า reactive state หรือว่าที่เป็น in the zone ที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้นะครับ การกระทำที่แบบดูเหมือนภาพซ้ำฉายไปฉายมาอย่างเงี้ย ตรงนี้แหละมันทำให้เราอยู่ในสภาวะที่ blocking เอาความคิดต่างๆ ที่เราคิดเนี่ยออกไปให้หมด แล้วก็คืออยู่ในช่วงนั้นจริงๆทำให้เรามีโอกาสที่จะทำผลงานได้สม่ำเสมอมากขึ้นนั่นเองนะครับ ถ้าเราไปดูนักกอล์ฟที่เก่งๆนะครับ จอห์นเชอร์แมนเนี่ยเขาเคยไปถามนักกีฬาคนหนึ่งเป็น NFL kicker นะครับ คนนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับว่า ดาราดังเลยเป็นตำแหน่ง kicker ของ NFL เวลาถูกเรียกเข้ามาเนี่ยจะอยู่ในสภาวะที่กดดันเป็นพิเศษ เขาก็ไปถามนักกีฬาคนนี้นะครับจอห์นเชอร์แมนถามว่าทำยังไงถึงทำผลงานออกมาได้ดีในสภาวะที่กดดันมากขนาดนั้นนะครับคำตอบก็เป็นคำตอบที่ไม่ได้ซับซ้อนเป็นคำตอบที่เรียบง่ายมากๆเลยนะครับเขาบอกว่าเขา obsess กับ routine นะครับก็คือหมกมุ่นกับ routine กับกิจวัตรที่เขาทำในช่วงที่เขาซ้อม kicker เนี่ยเขาก็จะมี routine ของเขานะครับแล้วก็ฝึก commitment focus อยู่แบบนั้นไปเรื่อยๆนะครับพอถึงเวลาจริงก็ดึงมันออกมาคือทำเหมือนกับเวลาที่เราซ้อมเลยกลับเข้าไปอยู่ใน routine พยายามบล็อกความคิดต่างๆออกไปให้หมดอยู่ในสภาวะ routine นั้นจริงๆนะครับตรงนั้นแหละคือเคล็ดลับเลยที่ทำให้เขาสามารถสร้างผลงานที่ดีในช่วงกดดันได้นะครับก็อย่างที่ผมบอกไปเลยว่ามันดูเรียบง่ายนะเขาบอกว่าเขา obsess กับ routine ซึ่งมันเรียบง่ายจริงๆแต่ว่ามันไม่ได้ง่ายเวลาที่เราไปออกรอบเพื่อนๆที่เล่นกอล์ฟจะรู้นะครับว่าการที่จะหา routine ที่สม่ำเสมอเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยอีกมุมมองหนึ่งแล้วกันในเรื่องของ pre-shot routine pre-shot routine เนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ถ้าใครที่มี pre-shot routine เนี่ยหนึ่งเลยนะครับส่วนใหญ่แล้วจะไม่คิดมากผมอยากให้เห็นภาพอย่างเงี้ยเวลาที่เราตื่นเช้าขึ้นมานะครับแล้วเราเข้าห้องน้ำแล้วเราเริ่มแปรงฟันเราจะสังเกตถ้าเกิดใครมีวิดีโอนะครับตั้งไว้ตอนที่เราแปรงฟันเนี่ยเราจะมี routine ที่สม่ำเสมอมากเลยเราจะมี step ในการจับยาสีฟันในการเปิดฝายาสีฟันในการบีบยาสีฟันเข้าไปที่แปรงสีฟันของเรานะครับแล้วก็จังหวะในการแปรงฟันของเราเนี่ยมันจะแทบจะเหมือนเดิมทุกครั้งเลยแล้วก็เราเองจะไม่ได้มานั่งคิดเรื่องของ mechanic การแปรงฟันถูกไหมครับว่าเราต้องปัดขึ้นหรือปัดลงหรือยังไงทุกอย่างจะเป็นสภาวะที่แบบไหลลื่นแบบไม่ต้องคิดเลยตรงนี้ครับคือแสดงให้เห็นภาพที่ชัดเจนได้มากเลยว่าการที่เรามี routine ที่ดีสมองมันจะไหลลื่นเราจะไม่ได้มีความกังวลเราจะไม่ได้คิดถึงเรื่อง mechanic อะไรพวกนี้เลยนะครับก็เพื่อนๆลองเอาไปเช็คกันดูนะครับลองไป reflect กันดูสิ่งที่ผมเล่าในวันนี้ว่าตัวเราเองมี Pre-shot ที่ มี preshot routine ที่ดีมากพอหรือยังที่จะทำให้เรา ดึงศักยภาพการเล่นกอล์ฟของเรานี่ออกมาได้นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ฟังมาถึงตอนนี้ก็ฝากด้วยนะครับผมสร้างกลุ่มขึ้นมากลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มที่ชื่อว่าคนบ้ากอล์ฟนะครับก็เอาไว้พูดคุยแชร์ความคิดต่างๆใครไปเจออะไรมาผมไปอ่านอะไรมาผมก็จะพยายามโพสต์ลงไปแล้วก็ใช้ในการพูดคุยกันในนั้นนะครับก็เริ่มมีเพื่อนๆหลายคนเข้ามาแล้วลองเข้าไปเช็คกันดูได้นะครับคนบ้ากอล์ฟใน Facebook แล้วก็นักกอล์ฟที่เล่นกอล์ฟอยู่กำลังหัดเล่นนะครับอยากจะพัฒนาเกมกอล์ฟอยากจะเข้าใจเกมกอล์ฟให้มากขึ้นผมเองก็รับสอนเหมือนกันนะครับสำหรับนักกอล์ฟมือใหม่ถ้าใครสนใจก็ลอง inbox เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับถ้าชื่นชอบการถ่ายทอดการสื่อสารในการเล่นกอล์ฟสไตล์แบบนี้ก็ลองดูนะครับแล้วก็สุดท้ายเลยนะครับฝากแอปพลิเคชันของคนไทยครับเป็น innovation ที่ช่วยให้เพื่อนๆเล่นกอล์ฟกับเพื่อนๆได้แบบสนุกมากขึ้นมีแอปพลิเคชัน มีการนับแต้ม แล้วก็มีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็ลองดาวน์โหลดมาใช้กันดูได้นะครับ มีนักกอล์ฟหลายพันคนเลยที่ใช้แอปพลิเคชันตัวนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบในเรื่องของ Pre-shot routine อันนี้เป็นเพียงแค่ตอนแรกนะครับ ยังไม่จบเดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่าให้ฟังต่อ เพราะว่าการมี พรีช็อตรูทีน เนี่ย อย่างที่บอกเลยมันดูเรียบง่ายแต่มันไม่ง่ายนะครับ มันยังมี step ในการค้นหา มี step ในการทำความเข้าใจกับเรื่อง พรีช็อตรูทีน อีกเยอะมากเลย ฝากเพื่อนๆติดตาม Coming to a pro ด้วยนะครับ แล้วเราพบกันใหม่ใน episode หน้า สวัสดีครับ